ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยสินะ
น่ากิน
กินปึ๊บโอ้ยโอ้โหลงฟ้า โอ้ปูยักษ์ปูยักษ์
ยืมติดตามให้น้องกับโบนัสด้วยนะคะพี่ค่ะ
Okay.
มาตาชาแนล สวัสดีค่ะน้ำตาค่ะ
สวัสดีค่ะหม่าม้าค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้หม่าม้าพาเด็กๆมาทำกิจกรรมค่ะทำอะไรรู้ไหม
ไปนั่งเรือแล้วก็ไปปูค่ะ
<laughs> ก็คือจุดนี้นะคะที่มาก็คือจะเป็นธนาคารปูม้านะคะ แล้วก็ท่องเรือไปเกาะเสร็จแต่ก็หม่าม้าก็ยังไม่รู้นะว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำที่นี่บ้างนะคะ ยังไงเดี๋ยวต้องไปถามคนข้างในแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างโอเคไหมคะ
โอเคค่ะอาละละละซับ
ค่ะ ไปเลยค่ะระวังลูกระวัง ตกใจหมด
ไหน
นี่แล้วมีไข่
นี่
เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาจะมีลูกแล้ว
เป็นปูดำ
อันนี้คือปูดำนะคะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ว้าวนี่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 
อ่าเห็นไหม
แล้วมันก็จะออกมาเป็นลูกปูเยอะแยะเลย
เอ้ยเห็นไหมคะน้องตา อันนี้คือไข่นะคะที่เป็นส้มๆ
ไข่ของปูดำ
แล้วเดี๋ยวปูดำเขาก็จะคลอดลูกออกมา จากไข่ก็จะกลายเป็นลูกปู แล้วเราก็นำลูกปูกลับไปคืนสู่ทะเลธรรมชาติ ให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปเข้าใจไหมลูก
มา
ขา
ตอนนี้มันยังขยับได้อยู่เหรอ
ใช่ มันไม่ตายลูกมันเป็นค่ะ
ปูดำเนี่ยเราเจอตัวที่มีไข่นอกกระดองเนี่ยน้อยมาก การทำปูนิ่มนั่นก็คือเป็นการตัดต่อ แต่ถ้าขนาดนี้ทำปูนิ่มไม่ได้ เพราะตัวไซส์มันใหญ่เกินไปใช่ใช่
ไม่ได้เขาแข็งแล้วอ๋อเหมือนเราไปตัดตอนมันจริงๆนะ สงสารมันขึ้นมา
โตขึ้นโตขึ้นมา
เดี๋ยวมามามาพาน้องมาตากับน้องโมนาเปลี่ยนชุดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือแล้วไปทำกิจกรรมแล้วเดี๋ยวไปที่ป่าชายเลนด้วย จะได้สนุกกัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเรือไปนะคะ แต่แต่ก่อนลงเรือค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือกุ้งเคยค่ะอุ้ยมีมาน้ำเดี๋ยวมาตานี่ไงมาน้ำของ
เฮ้ยมาน้ำ มาตา
เนี่ย
แท้เลยลูก ขอจับหน่อยโอ๊ยเป็นยังไงอะ
อืม เนี่ย
มันเป็นยังไงอะล
มันนะมันูนี่อุ้มท้องเพราะจริงๆเวลาชาวประมงใช่เวลาชาวประมงตัวเล็กอยู่
ก อ๋อเขาท้องอยู่เหรอคะอ๋อ อยากอยากจับบ้าง
เนี่ย
ขอขอจับสัมผัสบ้างโอ้มาตามันเป็นยังไงคะไหนบอกเพื่อนๆหน่อยไหนบอกเพื่อนๆหน่อย
น่ากินน่ากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก ใจเย็นไหนบอกป๊าป๊าดิตัวมันเป็นไงคะ
แข็งแข็ง
แข็งแข
ผิวแข็งๆใช่ไหม
็งแต่เขาท้องอยู่นะคะ ลูกหนูกินเขาไม่ได้ลูกเขากำลังจะท้องค่ะมีลูก อ๋อ
เฮ้ยใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
ก็คือถ้ามาเช้านี่คือจับได้แน่นอนใช่ไหมคะ อ๋อ งั้น งั้นเราแนะนำมาที่นี่เช้าๆดีกว่านะคะ มาถึงสักแปดโมงเนาะ แล้วก็ล่องเรือมาประมาณสักยี่สิบนาทีถึงค่ะ ก็ยังเช้าอยู่ แล้วก็แดดก็ไม่ร้อนมาก แล้วก็สามารถที่จะไปจับหอยได้ค่ะ
เป็นไงคะ พื้นข้างล่างมันเป็นอะไร
เป็นซ้าย
ว้าว
เออใช่นิ่ม
<laughs> โมดาชอบ
หน้าดำแล้วเรา
อ้าว เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
น้ำ
ลูกใจเย็นรู้สึกจะจี๊ดจ๊าดเป็นพิเศษนะคะน้องโมนาเป็นไงบ้างคะลูก
เจ๊หนุ่ม
สนุกโอ้โห เมื่อกี้นั่งเรือมาอาการน่าเป็นห่วงมากพอเจอน้ำเท่านั้นแหละ
เออ
ดีดเลยค่ะ
ตื่นเลย
อันนี้คือเครื่องมือในการหา
นี่ไงป้าเจอมาตา นี่นี่ตรงนี้มาหยิบแล้ว
จับขึ้นมาเลยจับขึ้นมาเลยชูให้ป๊าป๊าดู แมว
<laughs> ไหน เป็นเปลือกมัน
เป็นเปลือกหอยค่ะแมวอุ้ยดูดิ
แมวไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับหากว่าจวนมันแล้วมันจะสะดุด
โอ้ถ้าเจอปุ๊บมันจะสะดุดข้ามจะสะดุดแสดงว่าอยู่ตรงนี้แหละ
หอยลาก หอยลากอ๋อนี่คือหอยลาก โอ้คือมันมีหอยหลายหลากหลายชนิด
มีหลายแบบ
หอยแบบ
ว้าว อันนี้คือหอยอะไรคะเนี่ย
เขาเรียกหอยเจดี
เจดีตัวเล็กๆอ๋อ
เท่านี้ไง
หอยเจดีย์ค่ะ เราต้องปล่อยลงทรายนะคะเพราะว่าเราเอากลับบ้านไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสัตว์ของทะเลค่ะ
มาลุ้นกันนะคะว่าน้องมาตาจะได้หอยกลับไปหรือเปล่า
นี่นี่เดี๋ยวดังกรึบแล้วเมื่อกี้
ตรงนี้เหรอเฮ้ยใช่หรือเปล่า เฮ้ย
เจอแล้ว
เฮ้ย
เป็นหอยตลับลูก นี่มาตรงนี้มีแน่ตรงนี้มีแน่เร็ว
เฮ้ยมาตาไปคุยเร็วเร็ว
หาเร็วหาเร็ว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 
เร็วอยู่แถวนี้นี่เฮ้ยมีหลายตัว แหว แหว มาเร็วเร็วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
<laughs> ดีใจ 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 แล้วตรงนู้นเขาหาอะไรอะครับ อ๋อ นั่นคือมืออาชีพ
ไปไปไป
<laughs> อยากดู อืม นี่นี่ลูก หอยลาก
หอยลากค่ะ ก็จะมีหางยาวๆเนาะ
ใช่
เฮ้ย
อ่าจับได้ครับ นี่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 หอยลาก
นี่
เห็นไหม
ว้าว
อันนี้คือกินได้ใช่ไหมครับเอา
กินได้ค่ะ
อืม ไม่ค่อยเห็น
ช่วงหน้าเขากินได้เลย
อ๋อ ก็คือกินช่วงรากใช่ไหมคะ
ค่ะ ช่วงตัวก็จะเอาไปผัดน้ำมันได้
กินได้ทั้งรากได้ทั้งตัวเลย
ค่ะได้
ว้าว เฮ้ยหางขยับ
อ้าว ก็เขายังมีชีวิตอยู่
ปูปูปูพี่ปลาเจอปูปลาจับปลาจับ นี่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 
เฮ้ย ลูกปูม้า เฮ้ย ลูกปูม้า เฮ้ย อ่ะน้องวันนาจับมั่งอ้าว
อื
โอ๊ยไปละ
ม
ไปละ โอ๊ย ไปละ ไปละ
อันนี้มันตัวเล็กไป เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยเขา
ปล่อยเขาค่ะคืนเข้าไป เขากลับสู่ธรรมชาติ ไปเลย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เดินกระดุบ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 เลยอะ จักรจีไหมลูก ตรงนี้คือกำลังจับหอยสับเพชรกันอยู่นะคะ
ว้าว ดูหน่อย
โอ้โห
โอ
เย้อะมากเลย
อ๋อ เป็น เป็น เป็นเปลือกแบบนี้ แต่ตัวเขาอยู่ข้างในนะครับลูก
ตัวเขาอยู่ข้างในค่ะ อ๋อ รูดำๆ
เมื่อกี้ตัวหนูเห็นตัวสีขาวๆพอหนูจับปุ๊บมันเข้าไปเลยอ่ะ
รูดำๆ ใช่ค่ะ เขาก็หลบตรงนั้น
แล้ว
โอ้ ปูยักษ์
ปูปูปู
ปูยักษ์ ปูใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยสวย
ว้าว
ขอดูหน่อยโอ้
นี่ นี่
นี่จะจับตลอด
<laughs> มานะ
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวเขาหนีบเขาหนีบลูก
เดี๋ยวหนีบเดี๋ยวหนีบ <chuckles> อ๋อ นี่นี่ มาตาดูวิธีการจับนี่เห็นไหมเขาใช้
นี่นี่นี่
ใช้จอบ
เสียมเสียมเสียม
เสียมเสียม <chuckles> ใช้เสียมงัดขึ้นมา เห็นไหม
อะชึบ
จึ๊บ
ว้าว
ปึ๊บ โอ้ย โอ้โห ลงคว้า
โอ้ โอ้โอ้โอ้ได้โอ้
<chuckles> โอ้ได้ด้วย
ได้ด้วย ความแม่นยำนะคะนี่คือความชำนาญค่ะปึ๊บปึ๊บ
Okay.
เป็นแบบระดับมืออาชีพ
ใช่
โอ้ เร็วมากเลยอ่ะ
Okay.
เดี๋ยวเราไปปลูกต้นกล้ากัน
ไปให้ยายดู
เฮ้ยเอ้ยน้องโม
โอ้นะ
น้องโมจะเล่นน้ำอย่างเดียวเลยน้องโมนาค่ะ ไม่ถึงเรือค่ะอย่างเงี้ยค่ะดูเหมือนจะไม่ถึงเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเค็ม โอ้ยเดี๋ยวคนนี้จะถึงไหมเนี่ย
เล่นน้ำ
น้ำเค็มมาสิเป็นน้ำทะเล
เยโม
ไม่ยอมเลยอะ เร็วลูก ไม่ ไม่ยอมขึ้น โอ้โห จำลองเหตุการณ์อ่ะจำลองเหตุการณ์ช่วยด้วยนี่
เดี๋ยวแขนหลุด
มันสุดจริงๆมันแสบ
ตอนนี้น้องมาตาอยู่ที่เกาะเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวที่นี่เราจะทำอะไรมั่งรู้ไหม
เราจะมาปลูกต้นกล้าค่ะ
แล้วก็ทำอะไรอีกคะ
แล้วก็เล่นทรายค่ะ
ปล่อยปูม้ากัน
ปล่อย
เย้
อืมทรายมันเป็นไงลูก
ทรายละเอียดมากเป็นสีขาว
นี่ดูปูไปดูปูแล้วอีปูที่เราจะไปปล่อย
จับอย่างนี้ก็คือไม่หนีบ นี่นะเขาบอกว่าจับอย่างนี้น้องปูจะไม่หนีบแต่เขาก็จะกึกกึกกึกมันก็จะจักกะจีแต่ถ้าไปจับตรงนี้ไม่ได้หนีบเลยค่ะ โมนาอยากปล่อยไหมลูก ไม่อยากซะแล้วปล่อยเบาๆนะคะปล่อยลงน้ำลูกค่อยๆหย่อนอ่า อ่า โอเค่
นี
บ๊ายบายด้วย
ไปแล้ว อ้าว <laughs> หงายท้องเฉยเลย
อ่า
ครับ
จับให้มันแม่นๆนะคะแล้วเดี๋ยวไปตรงป๊า
อ่าลงน้ำเลย
อ่าอ่าไปเลยบายบาย ว้าว อ่าน้องโมนาจับบ้างจับอย่างนี้ อ่าน้องโมนาเอาไปปล่อยตรงนี้มั่งนะคะอ่าปล่อยลูกวางคอเบาๆ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ไปแล้วตอนนี้เขาไปแล้ว
ใช่ไม่ให้จับเอง ไปแล้วบ๊ายบาย โตไวๆนะบอกสิ บอกสิ โตไว นะ เกาะส่วนตัวมาก
นี่ นี่คือแบบเกาะที่ไม่มีคนอยู่อาศัย
แต่ก็มีแบบก็มีเศษขยะนะคะ จริงๆก็บางทีก็มาก็มาเก็บขยะช่วยเก็บขยะกันเป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันก็พัดมาเนาะ ถ้าเราไม่ทิ้งขยะมันก็จะสวยงามมากกว่านี้นะคะ มา
นี่คือต้นกล้าที่เขามาปลูกไว้
อ๋อ นี่คือต้น
ครับที่เขา
อ๋อ
อ่า ทีนี้เราก็เริ่มปลูก
ถือต้นกล้าเอาไว้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดเองเลยเหรอ
เดี๋ยวผมขุดให้ก็ได้
ให้ให้น้าเขาขุดให้ดีกว่า
หรือว่าจะขุดให้
อยากขุดเอง อ่ะ เต็มที่เลย ตรงไหนดีคะ มีไหม
ต้องมีระยะห่างไหมครับ หรือว่ายังไงก็ได้
ธรรมชาติตัวมันขึ้นจะขึ้นติดติดกัน
อ๋อ
ขุดลึกไหมคะ สองมือเลยลูก อืม แหวะอะไรล่ะ ให้น้าเขาช่วยขุดให้ดีกว่ามั้ง
มา
อ่า ให้น้าช่วยขุดแล้วเดี๋ยวหนูเอา
อ่ะ
เอาต้นกล้าลง
อ่า อ่ะให้น้องโมนาด้วยตรงนี้ด้วย
อ่า
แล้วหนูกบ
กบสิคะ
กบเลย อ่า น้องโมนาปักลงไป อ่า กดเลย เอากบแล้วดินกบเลย
อันนี้มันคือต้นอะไรครับ ต้น
ตั้งกงกลาง
โกงกางเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อย่าดึงสิลูก
น้องปลูกไปแล้ว
ปลูกเขาแล้ว ไม่เป็น
ก็แค่นี้ อ่ะ ตรงไหนอีก ตรงนู้นอีกปะนู่นโล่งๆ ใกล้ๆนะ
มา ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินหลบ
เฮ้ยเฮ้ยผิดด้านผิดด้าน
<laughs> เล่นมุกปะเนี่ย
โอเคค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราเสร็จสิ้นแล้ว วันนี้เราทำอะไรบ้างนะ
เราปลูกต้นกล้าแล้วก็ นั่งเรือแล้วเราก็ได้เก็บเปลือกหอยด้วยนะคะ
เก็บหอยเป็นๆเลยค่ะลูก เสร็จแล้วได้ทำอะไรอีกคะ ปล่อยอะไรคะ
ไป ปู
ปล่อยปูด้วย เป็นยังไงบ้างคะ น้องมาตาชอบไหมลูก
ชอบ
สนุกไหมคะ
สนุก
เพื่อนๆทำได้ไหมคะ กิจกรรมแบบนี้
ทำได้
ทำได้นะคะน้องวนาชอบไหมคะ
ว้าว
ชอบค่ะ
ชอบอะไรบ้างคะ
ชอบหลายอย่างเลยค่ะ
ชอบอะไรอย่าง ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็ได้สนุกสนานด้วยนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสมาที่สุราษฎร์นะคะ ก็แวะมาที่พุมเรียงได้นะคะ ก็ถ้าจะแวะมานะคะที่ศูนย์การเรียนรู้นี่ก็ลอง search หาข้อมูลก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็โทรมานัดเขาไว้ล่วงหน้าก็ได้ค่ะ เพื่อการสะดวกต่อการมาทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็มาเช้าๆด้วยเนาะใช่ไหมคะน้องตา
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้
มาตากับน้องโมนาขอลาตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมาตากับน้องโมนาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ้าวมานายังไม่ได้พูดเลย
อย่าลืมติดตามให้น้องกับโมนาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมาตาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ